อ๋ออายแป๊ะ
อาย ไอ้หุ่นนะ
อ๋อน่ะแอร์กำลังดูดินี่
ลงเฟซเลยไอ้วุ้น
อาหารของออฟฟิศพะเยาครับ ดูสิครับ
เอาลงเฟซเลย
แล้วคนกินนะครับ นี่ดูหน้านะครับ
เป็นบุคคล
อันนี้อีกคนนะครับ เอาตอบเอามา
นี่กินเสร็จเป็นนี่
อันนี้น้องแอร์คนสวยนะครับ กินปูนะครับ อันนี้
กำลังใส่อยู่
ชีวิตนะครับ โอ้โห ตาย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 
ฟ้องได้หลักฐานดูกันถ่ายเดือน
ไม่ทราบว่า ประเทศเรายังมีคนกินอยู่หรือเปล่าครับ
จะหาได้ง่ายแบบนี้นะ
กินปูสาวๆน่ะกินปู
มาถ่ายรูปเป็นหลักฐานไม่อยู่
ลงเฟซเนาะ
เราไปใส่ตรงอย่างนี้ นั่นน่ะ เอาครีมเนี่ยไปใส่ให้มันตีมันในนั่นไหน
ล้างกันนะแออันนี้เอาไปที่คนที่มาเอาหน้ามาแหละไอ้ห้องผู้ว่าเนี่ย
แย่เนี่ย
แล้วเขาเล่าไว้นี่นะ แล้วก็ได้อุ่นนะแต่กันมาปิดไปแล้วเฮ้ยกันจะเข้าเต็มหี
ดูใจนะแอร์กำลังดูจู
อย่างแย่หูปุ๊บอีสมมติแบบนี้ที่มันนะ